สวัสดีค่ะ วันนี้หยกจะพามาแก้ไขวันเดือนปีเกิดใน Facebook นะคะ เพราะว่าบางคนนี่อุ้ยตื่นเช้ามาแจ้งเตือนกันตึ้ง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 เลยแจ้งเตือนอะไรแจ้งเตือนอวยพรวันเกิด ซึ่งตรงกับวันเกิดเราไหมไม่ใช่อ้าวทำไมใครเขารู้ได้ไงว่าวันเกิดเราที่ไหนได้เราใส่วันเดือนปีเกิดผิดในโปรไฟล์ Facebook นะคะ เราสามารถแก้ไขวันเดือนปีเกิดให้ถูกต้องได้นะคะ มีวิธีแก้ไขกันค่ะ มาดูค่ะ มาดูวิธีแก้ไขวันเดือนปีเกิดของเราใน Facebook นะคะ ในกรณีที่ของใครที่ Facebook วันเดือนปีเกิดไม่ตรงนะคะ เข้าไปที่โปรไฟล์ของเราหรือ 3 ขีดด้านข้างนะคะ ตรงที่ขึ้นรูปนะ บางอันก็ไม่ขึ้นเนาะเพราะว่าแล้วแต่ว่าเฟซของใครอัปเดตเป็นเวอร์ชันเก่าหรือเวอร์ชันใหม่จะไอคอนต่างกัน แต่ตรงนี้ที่เรามองเห็นชัดก็คือตัวรูป 3 ขีดนะคะ หรือรูปโปรไฟล์จิ้มเข้าไปนะคะ พอจิ้มเข้ามาหน้านี้เราไปที่รูปตั้งค่าตรงรูปฟันเฟืองตรงนี้นะคะ ให้จิ้มเข้าไปเลย พอเข้ามาที่ฟันเฟืองแล้วไปที่รายละเอียดส่วนตัวนะคะ ด้านบนนี้ รายละเอียดส่วนตัวค่ะ พอเข้ามาในหน้านี้นะคะ ที่เป็นศูนย์บัญชีของเราเนี่ย จิ้มไปที่รายละเอียดส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งด้านล่างนี้นะคะพอจิ้มเข้ามาหน้านี้เราจะเห็นวันเดือนปีเกิดของเราแล้วนะคะ เราสามารถเข้าไปแก้ไขในนี่ได้นะคะ เข้าไปที่วันเดือนปีเกิดเลย วันเกิดของเรานะคะ จะมีหัวข้อตรงนี้แก้ไขค่ะ เราจิ้มเข้าไปเลย แก้ไขแล้วก็จิ้มเข้าไปตรงปฏิทินนี่เลย วันที่วันเดือนตรงไหมปีตรงไหมถ้าใครไม่ตรง ต้องการที่จะแก้ไขก็แก้ไขตรงนี้ได้เลยนะคะ จะปรับจะเปลี่ยนจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ตัวอย่างหยกแก้ไขไปปีนึงเนาะไม่อยากแก่มาก <laughs> โอเคกำหนดค่ะ พอกำหนดเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ โอเค บันทึก ยืนยันค่ะ ทีนี้พศเกิดเราก็จะเปลี่ยนเป็น 990 แล้วนะคะ โอเค กดกลับได้เลยค่ะ เปลี่ยนวันเกิดง่าย ๆ ค่ะ วิธีแก้ไขวันเดือนปีเกิดของเราก็ง่ายๆเนาะเข้าไปที่ตั้งค่าตรงที่หยกแนะนำไปเมื่อกี้เลยนะคะ ใส่ให้ถูกต้องใส่ให้ตรงเนาะจะได้รับพรกันให้ถูกวันหน่อยบางคนเอ้าเกิดเดือนนี้แต่ทำไมอวยพรวันเกิดกันล่ะมันคนละวันกันนะคะ ใส่ให้ถูกต้องจะได้ตรงจะได้รับพรกันทั่วหน้านะคะ ใครที่มีวันเกิดที่ไม่ตรงก็เข้าไปแก้ไขเข้าไปเปลี่ยนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ